สวัสดีค่ะมากินยำหมูยอนะคะ นี่ค่ะยำหมูยอส้มตำไม่ส้มตำ หมูยอ นะคะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกไปด้วยนะคะ เป็นเหมือนกับส้มตำปูนั่นแหละค่ะ ต้องกินแบบนี้นะคะก็มีหอยนะคะเขาเรียกว่า ส้มตำรวมมิตรนะคะ เห็นไหมคะมีหมูยอด้วยนะคะก็มีขนมจีนนะคะเราก็ใส่เป็นแบบนี้ มีขนมจีนนะคะ ใส่คลุกเคล้าไปเลย ขอใช้ช้อนนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ นี่นะคะ ก็ใช้ได้
แบ่งกินไปเลย แบ่งลูกตามกินไปเลย แบ่งยัง
แบ่งแล้ว
เออกินไป
อร่อยค่ะอร่อย
ขนมจีนมีอยู่
แค่นี้พอ
มันก็เรียกตำรวมอ่ะ
รวมมิตร
เอออะไรครับ
เรียกว่าตำรวมมิตรค่ะ มีหมูยอมีหอยแมลงภู่มีปลาหมึกมีปู เขาเรียกว่า ส้มตำรวมมิตรนะคะแล้วก็พร้อมมีขนมจีน ขอใช้ช้อน คลุกได้เลย มันก็จะเค็ม เค็มปู ของใส่น้ำปลาร้าไปด้วย อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้เรานึกว่าถั่วนะคะมันไม่ใช่ถั่วมันเป็นบวบอ่อน เหมือนกับถั่วแต่ไม่ใช่ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นบวบอ่อน อร่อยนะคะ มันกรอบๆ ขอใช้ช้อนนะคะ นี่นะคะกินง่าย นี่โหระพา อร่อย เราไม่ได้กินขนมจีนนะคะ กินขนมไม่ขนมจีนนะกินแต่ไม่ได้กินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวแล้วง่วงอ่ะ อร่อยนะคะเผ็ดฝนตกแล้ว นี่ค่ะอร่อยเผ็ดๆนะคะกินน้ำนะคะน้ำตาลสด หนูอยากเขายำเขาทำอร่อยนะคะส้มตำเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บเลยค่ะ ผัก กรอบๆบวบอร่อยค่ะ เป็นบวบงูนะคะแต่เพิ่งออกมานะคะเล็กๆมันถึงกรอบแบบนี้ค่ะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลย บวกอร่อย กินหมดแล้วนะคะเนี่ย มันแซ่บมากค่ะมันแซ่บ แล้วมีอะไรนะคะมีหมูยอนะคะ มีหอยแมลงภู่เขาเรียกว่าส้มตำรวมมิตร มีมะละกอ ใส่มะนาวเนี่ยชอบกินบวบเนี่ย แม่ค้าให้มาอันนึงสงสัยว่าผักมันแพง ดังด้วยเสียงฝนนะคะ อันนี้หอยแมลงภู่ กินแล้วก็อร่อยอร่อยอร่อย เจ้านี้ตำอร่อยมากเลยนะคะเจ้าใหม่ ฝนตกเห็นไหมคะ ตกด้านนู้นข้างบนเนี่ย เพราะว่าข้างบนเนี่ยนะคะหลังคามันจะมีกระจก เวลาฝนตกมาก็จะเห็นชัดเลยนะคะว่าน้ำไหลมากไม่มาก ที่นี่ก็เป็นเสียงฝนตกนะคะ ขออภัยค่ะ อร่อย ปูกินไม่ได้ค่ะ แทะไม่ออก ทานจะหมดแล้วนะเนี่ย ส้มตำรวมมิตรหมูยอ
ดู ยาเยอะแยะ
อร่อย ฮะ ค่ะอร่อยไหมคะเนี่ยอร่อยนะ ฝนตกแรงค่ะ เนี่ย ที่ได้ยินนะคะเนี่ย ที่ได้ยินเป็นเสียงฝน ฝนมันตกค่ะ ด้วยยำน้ำรวมมิตรนะอร่อย ที่มันเค็มอ่ะ มันเค็มด้วยปูด้วยแล้วน้ำปลาร้ามันเลยเค็มแต่ไม่มากค่ะ เนี่ยค่ะรวมมิตรนะคะที่กินหมดไปแล้ว กินแบบอร่อยอร่อยนะคะแซ่บๆเลยนะจ๊ะ คือว่ามันไม่เผ็ดมากแต่ก็กำลังกิน กำลังแซ่บ เขาเรียกว่าแซ่บลงตัว โอเค ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า